มาดูสถานการณ์ไฟป่ากันบ้างนะคะ ที่จังหวัดนครนายกเจ้าหน้าที่สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ปฏิบัติการ เรียกว่าเข้มข้นเลยตลอดในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด เพราะว่ายังมีไฟป่าปะทุหลายจุดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเช่นกัน แต่ว่าค่ามลพิษอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ลดลงแล้วอากาศเริ่มที่จะดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้นะคะด้านเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินโปรยดับไฟป่าที่อำเภอแม่ริมก็ใช้เวลากว่า
ค่ะ
1 ชั่วโมงเลยนะคะ จึงจะสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ ส่วนค่ามลพิษในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่บอกก็คือตอนนี้เริ่มที่จะลดลงแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติการนะคะนำน้ำเข้าไปดับไฟป่า ในจังหวัดเชียงใหม่สถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเกิดไฟลุกลามหลายจุดอย่างเช่นป่าห้วยแม่กัวตำบลแม่หอพระก็พบว่าไฟป่าเกิดจากการเข้าไปล่าสัตว์แล้วก็เก็บเห็ดส่วนใหญ่เป็นป่าเต็งรังและหนาแน่นไปด้วยเชื้อเพลิงประกอบกับบางพื้นที่มีการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ด้วยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการให้อำเภอแม่แตงทำบัญชีผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ป่าเพื่อควบคุมการเผาป่าเนื่องจากว่าผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยจะเผาป่าเพื่อให้เกิดหญ้าขึ้นมานะแตกหญ้าอ่อนขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้สัตว์ไปกิน ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดไฟป่าขึ้นแบบนี้จะต้องมีการควบคุมดูแลกันเข้มข้นนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเข้าถึงได้ยากต้องใช้เวลาในการเดินเท้าเข้าไปเป็นเวลานานด้วยระยะทางที่มันค่อนข้างไกลอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องวางแผนนำกำลังพลเข้าไปดับไฟให้สำเร็จเป็นจุดๆไปเพราะว่าถ้าหากว่ากระจายกำลังนะคะ ไปทุกจุดเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอขณะที่ป่าห้วยเรือนเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนาอำเภอพร้าวเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปกว่า 8 ชั่วโมงนะคะถึงจะไปถึงจุดที่เกิดไฟจะต้องเข้าไป พักค้างคืนเพื่อควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งนี้จะประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอัคคีภัยไฟป่าในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติศรีลานาเนื่องจากว่ายังคงมีไฟจากเชื้อเพลิงที่ยังคงสะสมอยู่เป็นจำนวนมากค่ะกว่าจะเดินเท้าเข้าไปถึงนะคะโอ้โห8
ค่ะ
ชั่วโมง 9 ชั่วโมง
ใช่แล้วนะคะ
เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ
ทีนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของสวนเกษตรต่างๆกันแล้วกันนะคะที่เห็นไฟและกังวลว่าไฟจะลุกลามเข้าพื้นที่เกษตรจึงทำการเผาจากขอบสวนเข้าพื้นที่ป่าด้วยความเชื่อที่ว่าจะตัดทอนเชื้อเพลิงกันไม่ให้ไฟเข้าพื้นที่สวน เปลี่ยนวิธีนะคะมาทำแนวกันไฟแทนก็แล้วกันไม่ต้องจุดไฟให้ชนกันเพราะยิ่งจุดก็จะยิ่งเกิดควันและไฟจะลุกลามเสียหายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็นำเฮลิคอปเตอร์บินตักน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมนำไปโปรยน้ำดับไฟป่าด้วยในพื้นที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมที่ลุกไหม้ในป่า 3 จุด 8 เที่ยวนะคะใช้น้ำกว่า 4,000 ลิตร ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงจนสามารถควบคุมพื้นที่ไว้ได้แล้วก็ประสานทางเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางภาคพื้นดินเข้าดับไฟตามต่อไม้ด้วยค่ะ
ร้อยโทธนกฤษเชิดชู นายทหารประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 บอกว่าได้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินโปรยน้ำ 3 จุดในพื้นที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริม เป็นแนวยาวต่อกันประมาณ 100 เมตรนะคะ เป็นพื้นที่ภาคพื้นดินที่ เข้าถึงได้ยากแล้วก็ทำให้เกิดความล่าช้า ก็เลยต้องนำอากาศยานเข้าดับได้ดีกว่า ล่าสุดสามารถดับได้ทั้งหมดแล้วส่วนสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่ปกคลุมตัวเมืองเชียงใหม่ที่ไม่มีปัจจัยกลุ่มควันจากพื้นที่อำเภอข้างเคียง ทั้งอำเภอหางดงและอำเภอแม่ริม ตอนนี้ค่ามลพิษเริ่มที่จะลดลงแล้วค่ะ
เนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าภูเขาสูง ผมมองดูเนี่ยมันการเดินทางของพื้นที่ที่เป็นรถยนต์หรือว่าการเดินเท้าค่อนข้างยาก เราก็ต้องไปดับก่อนเพื่อว่าไม่ให้มันลุกลาม พื้นที่ตรงนั้นที่เราดูด้วยสายตาเนี่ยกินพื้นที่ประมาณสัก รัศมีประมาณสักเกือบ100 เมตรเหมือนกันนะเป็นแนวยาวเป็นจุดแนวยาว3จุดใหญ่ๆ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกนี่ไหม้มาหลายวันนะคะ ล่าสุดนายบัญชาชาววรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกประชุมเพื่อวิเคราะห์และสรุปสถานการณ์ไฟป่าพื้นที่ตำบลพรหมณีตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก ปัจจุบันไฟป่าดับลงแล้วทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมจากการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นตลอด 5 วันของเจ้าหน้าที่นะคะ จึงลดระดับศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับจังหวัดเป็นศูนย์อำนวยการระดับท้องถิ่นแทนเพื่อติดตามเฝ้าระวังต่อไปในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ